กลับมาชมกันต่อครับก็ยังอยู่กับน้องพารวยแล้วก็ชัชวาลคาแคร์ล้างอัดฉีด ข้างสภ.อำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ครับ อยู่กับนายเทียนสุดหล่อแล้วก็ภรรยาสุดสวยครับ ตอนนี้หลังจากคลิปที่แล้วเราดูตอนเข้ามาแล้วตอนนี้เสร็จเรียบร้อยครับ ในขั้นตอนของการล้าง ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการ ขัดขัดถูถูครับ ดูดด้วย ดูดด้วยไหมเทียน
ฮะ
ดูดด้วยไหม
ไม่
<laughs>
ดูนั่นเครื่องดูดอยู่แล้ว
ไม่คนน่ะดูดด้วยไหมคนน่ะนะ
โอ้ยไม่มีอะไรให้ดูหรอกทุกวันนี้
<laughs> นี่ครับ ทำดีมากเลย สุดยอดเลยครับนี่วิธีการ เงาวิ่งเลย เงาตาแตกเลยครับ น้ำอยู่ตรงไหนเป่าออกจนหมด ทุกซอกทุกมุม เดี๋ยวถ้าอนาคต รถเยอะๆรับลงมือไหม ฮะ อนาคตนี่จะรับคนงานไหม
ถ้ารถเยอะก็มีอยู่
ตอนนี้ร้านเพิ่งจะเปิดนะครับเพิ่งจะคลอด ป้ายแดงเลยชัชวาลคาแคร์ ก็ยังเหลือภายในนะครับ ยังไม่ได้ดูดฝุ่น พารวย น้องพารวยสวยแล้ววันนี้ ส่วนคนสวยของเรานะครับวุ้นเส้นก็ยังกินมาม่าเสร็จหรือยัง เสร็จแล้ว นั่งรอไปก่อนครับ ทำการดูดฝุ่นภายในครับ สองผัวเมียคนขยันครับ นี่
ก็หลายมันบ่ค่อยคงบอกคงฟังต้องถามสกปรกมาก
อะไรบนเส้น
ไปขอสิทธิพิเศษ
อ๋อ
ช่างบอกจัดให้
โอ้ยอยู่นี่เขาบริการดีอยู่แล้วครับต้องการให้ทำอะไรบอกได้เลยนะครับ จัดให้เลย ขอแค่บอกครับ เสียเทียนบอกลูกค้าคือพระเจ้า
มา
ดูแลดียิ่งกว่าเมียอีกเขาว่าอย่างนี้
หวายมาบอกไปตาใน
<laughs>
กินโดนพริกไทยเร็วปากเวอร์เลย
นะ
กินถึงพริกไทยเม็ดอยู่ในเนี่ย
ปากเบอร์เพราะในจังหวัดพริกไทย
หลาบ่ได้ไปโรงเรียนไงเดี๋ยวนะ
โอ้ฝั่งนี้ครับ กล่อมลูกน้อยนอนเปรแล้ว ชื่อน้องอะไรครับ ฮะ
น้องอาย
น้องอะไรนะ
น้องไม่ได้ชื่ออายนะวุ้นบอกว่าน้องอ่ะอายก็
อ๋อน้องอาย <laughs> เป็นน้องสาวช่างเทียนเรานี่บอก ใช่ไหม ไม่ใช่
น้องซื้อเหรอ
รับบ
เดี๋ยวไปพอเจ้าของในคลิปปฏิ
ทดูแลหลานอยู่ตอนนี้
ไม่ใช่ลูกนะคะ เดี๋ยวหลายคนเข้าใจผิดนะ
หลานไม่ยอมหลับครับ
เลยไม่ได้ไปโรงเรียน
หนูก็ไม่ได้ไปโรงเรียนสักทีเลยพี่จะทำยังไงดี สงสัยต้องรับสมัครคนไกวเปช่วยซะแล้ว เรียบร้อยครับ ดูดฝุ่น ลงแว็กแล้วครับ
SBS สายข่าว
ลงแวกกระบะครับโอ้โห ลงอย่าง สุดยอดเลยครับ
อย่าลงทางหลายคนขอ
วุ้นเส้นต้องบอกว่าพอแล้วพอแล้ว
เจ๊ดาวซื้อกับพ่อเราล่ะ รอบหน้าเจ้าล่างเจ้างานหนักเลย คุณก่อ
เช็ดอีกรอบนึงครับ สีถลอกหมดมั้งเช็ดดีเหลือเกิน <laughs> นี่ครับ ส่วนเจนี่เอา กระดาษรองเท้ามาแล้วครับ ขอบคุณที่ใช้บริการเดินทางปลอดภัยครับผม สวยงามครับสวยงามครับ ดูความละเอียดนิดนึงครับโอ้ยสุดยอดเลยครับ สุดยอดสุดยอด ผลงานนี่สุดยอดครับ ฝุ่นนี่ไม่มีเลย ที่ยับยุยี่นี่ไม่ใช่ช่างครับเป็นเพราะคนนั่งครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆ เครื่องไม้เครื่องมือหากินครับ เครื่องมือหากิน บริการดีมากครับ เก็บรายละเอียดเนียบ เนียนเลย หาที่ติไม่ได้ครับ ขัดกระจก ขัดแม็กให้เงา ตาแตกแล้วครับผมตอนนี้ เงาตาแตกแล้ว
ทำให้เราต้องกลับมาเห็นความสำคัญคุณค่าของวัฒนธรรมของไทยเรา เดินทางข้ามจังหวัดไม่ได้นะครับใน3ข้อแรกแล้วก็แต่ต้อง ยึดหลัก UNSCP
โอ้ยยังคัดดีหลาย
อ๋อบ่คัดจะเยื่องตัว
อ่า
เดี๋ยวว่ามันคือเยื่องก็แค่อีกละ
โอ้ ขัดดีมากครับ
แบบว่าล้างซื้อกับพ่อหลังก็ต้องคัดหรอ
เป็นน้ำ
นี่น่าจะเป็นร้านแรกนะมั้งวุ้น
ใช่ปกติล้างอยู่เห็นแต่เขา
ที่เขาขัดให้เราดีขนาดนี้
ล้างเฉยๆไอ้นี่พูดตามความเป็นจริงนะ ปกติมันจะเห็นเขา เช็ดเนาะเช็ดแล้วก็เป่าๆเฉยๆไม่ได้ขัดแบบนี้
คราวนี้แหละครับกินใจเราแน่นอนครับไม่ไปไหนแน่นอน
รถท่านก็เหมือนรถเราละครับ
ไม่กดไลค์ได้ไหมแต่ว่ากระทืบแทนได้เปล่า
กระทืบอะไรกระทืบคนเช็ด
กระทืบไลค์
บอนึกว่ากระทืบคนเช็ด
เอาถูกใจไงแต่ไม่กดไลค์แต่กระทืบเอา
ได้
ข่อยบ่กล้าขี่ไปดอกเด้อบัดนี้ทงหน้าข่อยสิจอดไว้ไป
นี่ ทำดีเหลือเกินครับ
ครับไปรถครับ
ข่อยสิขี่ดำไป
ทำซะจนเราไม่กล้าขับเลย
ข่อยสิขี่ดำไปข่อยที่ตัวรถน้องเงาเอาไปเคาะไปก่อฝุ่น
เอาซะจนไม่กล้าขับเลยครับ
ต้องลูกค้าใจเย็นนะครับถึงจะ
แบบนี้แม่ที่ดีจะขับขาดใจหอนเนาะ
ลูกค้าใจร้อนเราก็ตามใจลูกค้าครับ
เอาแบบลวกๆก็ได้ใช่ไหม
ได้ทุกระดับ
โอ้สำหรับผมนี่ใจเย็นอยู่แล้วครับขัดไปถึงเย็นก็ได้ครับไม่เป็นไร <laughs>
ข้าวขึ้นไหมนะ
อุปกรณ์เยอะแยะมากมายเลย ลงทุนหมดเท่าไหร่เนี่ย
แสน
แสนกว่า
ประมาณนั้นทั้ง ทุกอย่าง
เด็กร้านแมคโครครับเด็กร้านแมคโคร
หลังคงหลังคาด้วย
แต่ว่าอันนี้ไม่ได้ซื้อแล้วก็ซีไม่ได้ซื้อ
สังกะสีเก่า
อ๋อสังกะสีเก่า
แต่แมน
สังกะสีเก่า
ขนาดตั้งกับสีเก่าได้นี่เนาะ
นี่เด็แต่อันนี้ก็60,000กับ70,000แล้วแต่ของหนูนี่
ลง ชุดนี้นะ
แล้วก็ออกลบไอ้คุณอ่ะ แค่เครื่องมือไหม
เพราะว่า มันเป็นระยะยาวเนาะของพวกนี้เนาะเขาเด็กเกิด
แค่เครื่องมือ
มันอยู่บ้าน
ยาก
ไปเรื่อยๆ
นี่คือวิธีการลอกสติกเกอร์ตีเลขออกนะครับ
ฮะ โอ้ วุ้น
ฮะ
เนี่ยมาดูเขาเก็บรายละเอียดอย่างดีเลย
อะไรนะ
เศษแมลงนี่ไม่อยู่เลยไปหมดแล้วนี่
เอาแต่อาเทนมาแรกเรื่องฟิล์มเอาไปคือเขา
เอาออกไหมครับเนี่ยครับ
<laughs> เอาไว้ครับ นี่ตองเก้าเลยนะเบอร์นี้นะ
ผม299ครับ
เออ
มันมีอย่างที่ลบรอยบ่ แต่บ่ขับไปนำกันซุมื้อบ่เคยว่ามื้อใดบ่ไปนำกันแต่ว่าบ่หัวไปถูอีหยังไง มันเป็นห้อยขูดน้ำขางอ่ะ
ถูของแข็งถ้าถูของอ่อนมันก็จะไม่เป็นรอย
มันก็ถืออยู่หันล่างงูกระเป๋ากระเป๋า
ตามันจังสิเป็นห้อยแบบ
ขัดดีมากขัดดีมาก
อู้
ร้อนครับอันนี้ร้อน เจ็ดตี้ครับ
จับมาคนยัง
ขอ
ถูน่ะ
พัดลมสักเครื่องหน่อยนะครับร้อนครับ
สีที่ว่าจะของว่าขูดใหม่ที่ทางไหน
จักเดียวจำไม่ได้เอื้อน ใสปิ๊งเลย
เหลืออีกข้าง
ยังกับรถไม่เคยใช้งานเลยครับ สุดยอดมาก
มาขึ้นมาครับ เดี๋ยวขึ้นเปลี่ยน
ประทับใจมาก อ้าวมาอีกแล้วครับหนึ่งคันครับ
เปล่าเขามาเก็บที่ไรบ้านเราไม่ใช่
มือเบา
เราเรียน
มาล้างมอเตอร์ไซค์ก็รับ
เขามาเก็บที่รายวันคนขับรถไม่ใช่คนล้างรถ
มอเตอร์ไซค์กระบะ6 ล้อนี่คงเข้าไม่ได้เนาะ
ผมลงเข้าไม่ได้
พกหลอกเอา
ผมลงล่างข้างล่าง
อนาคต
รถพ่วงรับไหม
โอ้
เสียเทียนบอกรถพ่วงมาผมสงสัยผมต้องยกหลังคาใหม่ เก็บรายละเอียดดีมาก
มา
อย่างมอเตอร์ไซค์นี่ ค่าบริการเท่าไหร่
50 บาท
50 บาท มอเตอร์ไซค์50 กระบะล่ะ
ดู ดูรถเขาจะเอามาล้างกลับไปดูรถเราบ้างนะ
กระบะเราเท่าไหร่เนี่ย ของกระบะล่ะ
ตามไปนะครับ
อ๋อค่าบริการอยู่นี่ครับ นี่ลืมมองดู
ไปกี่แล้ว
ไป
เก๋ง150กระบะ150 4 ประตู170อันนี้อะไรนี่
SUV ครับ รถฟอร์จูเนอร์
อ๋อ Fortuner 180 บาทแล้วก็รถตู้200 บาทนะครับ มอเตอร์ไซค์50 บาท มีพ่วงข้างด้วยมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง
โอ้พ่วงข้างกะ
60 บาทนี่ 60 บาท
ล่างนะ SUV นี่อหย่าง
ล้างห้องเครื่อง100 บาทเดี๋ยวว่า คราวหน้าเราจะต้องล้างห้องเครื่องด้วย
อยากเอาอีดำมาล้างนี่มันโหกแห้งอะ มันบ่มีคนขับมาให้ คืออีดำจอดทิ้งไม่ค่อย
มันมาเสร็จแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
ตัวเองมีตังค์ทอนบ่ไป500โอนไหมโอนได้ไหม โอนได้ เอาเนาะ ไป
ใจของได้ไหม
สวยงามครับ นี่เนียบเลย เป็นไง
2038
ไม่มีเงินสดโอนก็ได้ครับ แต่ว่าเซ็นไม่ได้นะครับ ต้องจ่ายอย่างเดียว
170ให้200ให้ค่าขนมหลานน้อย
เก็บรายละเอียด 170ให้200เลย
ให้ค่าขนมตัวเล็กนอนอยู่ที่นี่
นี่ ประทับใจมาก ตัวเล็กไหนมี2ตัวเล็กนะ
ตัวเล็กน้อยตัวน้อย
ตัวเล็กน้อยบ่
เขาย่าง
เขาเลยจ้าเขาเลยจ้าเด้งเลยจ้า เอาเก็บกองที่นี่
เก็บสัมภาระครับ
อันนี้ทีมให้ซื้อยังไง
เก็บสัมภาระขึ้นรถ
กระติกน้ำใส่เบียร์
ใส่เบียร์บ่
ใส่เบียร์
ดูกันละเอียดเลยคลิปนี้ เสี่ยเทียนก็ทำการล้างต่อไปครับมอเตอร์ไซค์ครับผม สำหรับผมครับตี๋เล็กแล้วก็วุ้นเส้นครับต้องลาไปก่อน แล้วมาใช้บริการใหม่โอกาสหน้าครับ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดอยู่แถวนี้สนใจจะใช้บริการ ถ้าดูคลิปแล้ว รู้สึกว่าประทับใจก็เชิญเลยนะครับ เทียน คาแคร์ นะครับผมชัชวาลคาแคร์นั่นเองครับล้างอัดฉีด ข้างๆสภ.อำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ไปแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ